สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับผมจะมาทำการแจกของรางวัลในเรื่องดาบพิฆาตอสูร
NEGIKILEN
นี่นะครับก็เป็นของรางวัลที่ผมจะเอามาแจกทุกชิ้นเลยนะทุกคนที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นดาบไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนเซนิสึนะฮะหรือว่าจะเป็นพวงกุญแจ figure โมเดลโหนี้รางวัลใหญ่เลยนะครับเราจะมาแจกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าของแจกเนี่ยมีมากกว่ากี่ชิ้นนะก่อน สามสิบชิ้นครับทุกคนเฮ้ยวันนี้เราจะมาแจกของดาบพิฆาตอสูรทั้งหมดสามสิบชิ้นครับสามสิบรางวัลนะครับเพื่อตอบแทนทุกคนนะครับที่กดติดตามช่อง NEGIKILEN ครับผมแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้รางวัลแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันครับผมและผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนนะครับไปให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe นี่คือเป้าหมายหลักของ NEGIKILEN นะครับหนึ่งล้าน subscribe นะครับทุกคนแล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรนี่ถ้าใครอยากชื่อขึ้นแบบนี้นะครับหรืออยากรุ้นรางวัลนะครับก็สามารถสมัครได้ในระดับหน่วยพิฆาตอสูรสามร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเก็บเงินวันละสิบบาทก็ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำการอธิบายนะครับว่าของรางวัลที่ผมจะแจกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันที่ของรางวัลเล็กๆก่อนละกันนะครับจะแจกเนี่ยต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับก็คือแจกสำหรับคนที่กด subscribe ช่อง NEGIKILEN กดไลค์กดติดตามเพจ NEGIKILEN นะครับแล้วก็เข้ากลุ่มดาบพิฆาตอสูรกลุ่มลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็ไปกดเข้ากันได้คือง่ายๆว่าแจกคนที่ไม่ใช่สมาชิกรายเดือนนั่นเองนะครับคนที่กด subscribe นั่นแหละนะครับของรางวัลที่จะแจกมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับโปสการ์ดครับทุกคนโปสการ์ดอิจิบังคุจินะครับที่เราไปจับมาทั้งหมดสิบรางวัลนี่นะครับก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับที่มีรูปตัวละครเป็น figure นะครับที่พี่ NEGI ไปจับอิจิบังคุจิมากับร้าน Spirit Toy หรือ Spirit Channel นั่นเองนะครับผมด้านหลังก็ด้านหลังก็จะเป็นโปสการ์ดแบบนี้นะครับพี่ NEGI ก็จะเขียนคำอวยพรอะไรต่างๆหรือน้องๆอยากจะให้เขียนอะไรแบบไหนก็เดี๋ยวพี่ NEGI เขียนให้ละกันนะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเขียนส่งไปตามที่อยู่ที่คนที่ได้รางวัลนะครับผมพวงกุญแจที่พี่ NEGI ไปจับอิจิบังคุจิที่พี่ NEGI สัญญาไว้ในคลิปจับอิจิบังคุจินะครับว่านอกจากเซนิสึพี่ NEGI จะแจกทั้งหมดนะครับมูอิจิโร่ครับผมนี่แล้วก็จะมีอุซุยเทนเงนนะครับแล้วก็มีน้องเนซึโกะนั่นเองนะครับสายคล้องแมสครับเป็นลายกิยูนะครับกับเนซึโกะนั่นเองนะครับกระเป๋าตังค์ ลายกิยูนะครับกับลายเซนิสึนั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่นี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับของการสุ่มจับรางวัลนะครับอ่ะรูปแบบที่สองคือรางวัลสำหรับสมาชิกรายเดือนช่อง NEGIKILEN ครับนี่สมัครเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะฮะรางวัลนะครับสำหรับสมาชิกรายเดือนในระดับนักล่าอสูรฝึกหัดนะครับจะมีทั้งหมดสามรางวัลนะครับก็จะมีนี่เลยครับทุกคน หมอนน้องเซนิสึใบเล็กนะครับนี่ก็จะเป็นน้องเซนิสึสองฝั่งเลยนะทุกคนนั่งเล่นกับ นกกระจิบของเซนิสึอยู่นะครับรูปภาพครับนี่เดี๋ยวรูปภาพนี่ต้องบอกว่านี่มี การเหลื่อมแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีรูปทั้งหมดสองด้านนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปของอิโนสุเกะจับปลาอยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นรูปที่เป็นโปรโมทของ movie เลยนะครับแต่แค่ไม่มีตัวโลโก้กับตัวชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ของแท้นะของแท้นะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับก็คือผ้าครับทุกคนเป็นผ้ายาวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวซูมเข้ามานะครับมันก็จะมีนี่มันจะมีรูปให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับว่าเป็นรูปของเสาหลักทั้งหมดเลยนะครับสำหรับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็จะมีสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับในการจับของรางวัลที่เป็นของรางวัลใหญ่นะครับของรางวัลใหญ่ที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ figure ทันจิโร่ Vibration Star ทุกคนเอออันนี้ของแท้นะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิ์ชิ้นใหญ่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออแล้วก็จะมีหมอนอันนี้ด้วยนะครับเป็นหมอนใบใหญ่นะครับของน้องเซนิสึตัวใหญ่เอาไปนอนกอดกันแบบแต่นี้มีรูปแค่ฝั่งเดียวนะแต่เป็นใบใหญ่นะครับผมก็อันนี้เป็นสำหรับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรสามร้อยบาทต่อเดือนนั่นเองนะครับถ้าใครที่อยากจะลุ้นนะครับรางวัลใหญ่นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนในระดับสามร้อยบาทนั่นเองหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็สมัครกันเข้ามาได้อ่ะแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับอีกสองรางวัลเออเป็นของรางวัลที่พี่ NEGI จะแจกให้สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มดาบพิฆาตอสูรเท่านั้นนะครับเนื่องในกลุ่มเกมดาบพิฆาตอสูรที่พี่ NEGI สร้างไว้เนี่ยจำนวนครบ หนึ่งหมื่น สมาชิกนั่นเองนะครับผมนะครับก็จะแจกเสื้อฮาโอริที่พี่ NEGI มีนะครับจะมีลายทันจิโร่นะครับเนซึโกะนะครับเซนิสึกิยูเคียวจูโร่แล้วก็ชิโนบุนะครับทั้งหมดหกลายนะครับจะแจกทั้งหมดสองรางวัลนะครับก็กิจกรรมนี้จะจัดเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับจะไม่ได้เป็นคลิปแบบนี้ออกมานะครับถ้าใครที่อยากได้เสื้อฮาโอริด้วยเนี่ยก็ไปเข้ากลุ่มกันได้แล้วนะครับตอนนี้ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนดาบข้างหลังที่มีอยู่แปดเล่มตรงนี้จะแจกยังไงเออนะครับดาบที่มีอยู่แปดเล่มตรงนี้จะมีดาบของซาเนมิคานาโอะอิโนสเกะโยริอิจิกิยูมุอิจิโร่เรนโงคุและทันจิโร่นะครับตอนใส่ซึบะของเรนโงคุนั่นเองนะครับผมแปดรางวัลนี้นะครับที่เป็นดาบไม้นะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับพี่ NEGI จะทำการรีวิวแล้วแจกในคลิปนั้นๆนะครับโดยกติกาจะมีว่าเออง่ายๆเลยนะครับทุกคน คลิปนะครับพี่ NEGI จะรีวิวดาบแต่ละอันนะครับไม่ต้องกดแชร์ไปเอายอดไลค์อะไรให้วุ่นวายนะครับพี่ NEGI จะทำการแจกก็ต่อเมื่อคลิปนั้นครบจำนวนวิวตามที่กำหนดนั่นเองนะครับผมเช่นสมมุติว่ารีวิวดาบซาเนมินะครับถ้าครบวิวตามที่กำหนดเมื่อไหร่นะครับพี่ NEGI ก็จะแจกเลยทันทีตอนแรกเนี่ยพี่ NEGI ไปซื้อปุ๊บแล้วพี่ NEGI ก็คิดว่าเออตั้งแต่ทำคลิปอิจิบังคุจิเนี่ยพี่ NEGI ก็เลยว่าเอ้ยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับแจกน้องๆไปดีกว่าครับเพราะน้องๆหลายคนเนี่ยอยากได้กันมากนะครับแล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมากนะครับในเรื่องของดาบไม้ดาบพิฆาตอสูรพี่ NEGI ไม่ได้ขายดาบไม้หรือดาบยางแล้วนะครับตอนนี้มีขายแต่เสื้อฮาโอริแบบนี้นะครับอยากซื้อก็สามารถไปซื้อกันได้ใน My Shop นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับก็มันจะมีลิงก์เข้าไปใน My Shop ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับผมมีคนถามว่าทำไมพี่ NEGI ไม่รีวิวดาบจริงคือพี่ NEGI ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าพี่ NEGI เนี่ยทำคลิปออกไปเนี่ยน้องๆดูกันเยอะนะครับเด็กๆดูกันเยอะแล้วก็พี่ NEGI ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเอาไปทำตามนะครับก็พยายามรีวิวอะไรที่มันเป็นของเล่นนะครับที่มันเป็นของสะสมซะมากกว่านะครับพวกดาบเปิดคมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าซื้อได้ไหมมันซื้อได้นะครับพี่ NEGI ซื้อได้สบายมากนะครับเอามารีวิวให้ทุกคนดูได้สบายมากแต่พี่ NEGI ไม่อยากให้ทุกคนจำภาพพี่ NEGI ว่าเอาดาบมาฟันอ่ะคือทุกคนเข้าใจไหมคือไม่คือคนอื่นรีวิวอันนั้นเราไม่ได้ว่าเขานะครับแต่หมายถึงว่าเราไม่อยากให้ทุกคนมาจำภาพพี่ NEGI แบบเอาดาบจริงมาฟันอ่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเผื่อน้องๆมาดูหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาแบบมีดาบเหล็กหรืออะไรเงี้ยเขาเอาไปแบบไปฟันเล่นกันแล้วมันจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับคือจริงๆแค่ไม้เนี่ยเอาไปฟันเล่นกันก็บาดเจ็บแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเล่นกันอย่างระมัดระวังนะครับพี่ NEGI ก็จะพยายามระวังที่สุดในการรีวิวอะไรก็ตามนะครับที่มันจะดูสุ่มเสี่ยงอันตรายนะครับเพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับผมอ่ะนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับผมและผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึงหนึ่งล้าน subscribe เราจะมุ่งหน้าสู่หนึ่งล้าน subscribe ไปด้วยกันครับกับคอนเทนต์ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่อยากสนับสนุนหรืออยากมีสิทธิ์รุ้นรางวัลนะครับที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้แล้ววิธีการสมัครก็ง่ายๆครับเพียงกดปุ่มสมัครใต้คลิปนี้เลยครับอยู่ข้างๆปุ่ม Subscribe นั่นเองเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะเจอแพ็กเกจทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับก็เลือกแพ็กเกจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วกันนะครับผมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถ donate ผ่านบัญชีธนาคารนี้ได้เลยครับผม True Wallet ก็สามารถ donate ได้แล้วนะครับและถ้าใครนะครับอยากมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับก็สามารถสมัครในระดับหน่วยพิฆาตอสูรสามร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเก็บเงินวันละสิบบาทก็ได้แล้วนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับพี่ NEGI จะรีวิวดาบไม้รอดูกันได้เลยครับกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับพี่ NEGI ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอุ้ยทุกคน ไม่ใช่ของแจกสามสิบรายการดิสามสิบสองครับโอ้โห